You're my celebrity. Celebrity.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ตามหัวข้อคลิปเลยว่าออมจะมาแต่งหน้าเป็น IU หรือว่าพี่ลี่นั่นเองนะคะ ออมมาได้รูป inspiration มาจากอันนี้ทุกคน มันมีความแบบ เหมือนนะมันแบบตอนแต่งก็คือลุ้นมาก เพราะว่าอันนี้คือแบบเบ้าหน้าเนาะเรามันไม่ได้ แต่ว่าเราจะ try my best นะคะทุกคนก็อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปเริ่มดูลุคนี้กันได้เลยค่ะปอลอดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน เพราะว่าเบ้าหน้าเรามันไม่ได้จริงๆ แต่ก็ เอาแบบเมคอัพความคล้ายแล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าเป็นพี่ลี่นะคะ ก็ขออนุญาตเตรียมผิวนิดนึง เนื่องจากว่าแบบหน้าเรายังแบบไม่ได้ คือพี่ลี่คือผิวดีมาก เราก็เลยจะมาเตรียมผิวนะคะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ เป็น Cute Press Brightening Booster Serum นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นลายเดียวกับตัว Cute Press One Night Brightening Overnight Mask นะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มที่จะช่วยในเรื่อง boost ผิวให้ดูกระจ่างใส boost ผิวกู้ผิวหมอง ลดเลือนจุดด่างดำต่างๆทำให้หน้าดู bright ดูสดชื่นขึ้นดูสดใสขึ้นนะ ก็ช่วยในเรื่องจุดด่างดำแล้วก็ให้ความออร่ากับผิวของเรานะคะ นี่ อันนี้มันก็จะทาไป ซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำด้วยนวัตกรรม ทรี ดี Hyaluron Plus นะคะ ซึ่งจะมีไฮยาลูรอนทั้งหมด สาม โมเลกุล ที่จะช่วยเติมเต็มแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนานนะจ๊ะ แล้วก็ยังมี สิบเปอร์เซ็นต์ ยูสุ บี สาม Complex นะคะ ที่จะเป็นการผสมผสานระหว่างยูสุ Extract แล้วก็วิตามิน บี สาม ที่เข้มข้นมากๆทำให้สีผิวของเราเนี่ยดูสม่ำเสมอ แล้วก็ลดเลือนความหมองคล้ำจุดด่างดำทำให้รูขุมขนดูเรียบเนียนแล้วก็กระชับขึ้นนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์ mineral oil น้ำหอมสีสังเคราะห์ใดๆด้วย แล้วถ้าทุกคนใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะคะ Cute Press One Night Brightening Overnight Mask ตัวนี้เนี่ยนะ บอกเลยว่าเป็นการกู้ผิวหมองที่รวดเร็วมาก กู้ผิวหมองแบบคูณสองแบบปังๆ การใช้คู่กันเนี่ยนะคะทุกคนจะได้ผลลัพธ์ที่ work มาก คือตื่นมาเนี่ยผิวจะอิ่มฟูสดใสมาก แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเนื้อไม่เหนอะหนะเลยนะ ซึมไวแล้วก็กลิ่นดีมาก สดชื่นนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว ออมจะใช้ตัวมาร์กเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือลงเซรั่มก่อนปุ๊บ แล้วก็ลงอันเนี้ยเป็นขั้นตอนตบท้าย ก็คือไม่ต้องล้างออก สามารถนอนได้เลย ตื่นมาก็จะได้ผิวที่ฟูสดใสอิ่มน้ำแล้วก็ดู bright ขึ้นแบบผิวหมองจงออกไปอะไรอย่างนี้เลย พอเราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีผิวที่พร้อมในการลงรองพื้นแล้วนะคะ ซึ่งรองพื้นออมจะใช้เป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Lancôme แล้วก็ Bobbi Brown นะจะผสมกัน เพราะว่าตัว Bobbi Brown เนี่ยมันเอ่อ light แต่ว่าตัว Lancôme เนี่ยมันจะมีความแบบปกปิดมากกว่า อัตราส่วนก็คือจะใช้ Bobbi Brown มากกว่านะคะ แล้วก็เป็น Lancôme นิดหนึ่ง จริงๆเกาหลีเขาคงใช้แบบ cushion อะไรกันนี้เนาะ หรือถ้าเป็นรองพื้นเขาก็คงใช้ฟองน้ำอันเล็กๆเกลี่ย แต่ว่าเราไม่มีเราก็ใช้ Beauty Blender ของเรานะจ๊ะ
저 눈을 감아 듯이 심장
ในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะ จะใช้สองตัวเหมือนเดิม ตัวแรกจะเป็นเออศรีจันทร์จะลงช่วงใต้ตา ซึ่งวิธีการลงของออมก็คือจะลงหัวตาหางตานะคะ ตัว บี เค เนี่ยจะเป็นช่วงรอยสิว
소린 too quiet. 네가 가진 반짝거림 상상
งานผิวอ่ะงานผิวได้นะบุญบาปไม่ได้มีความแบบหนาจนเกินไป ไม่ได้มีความบางจนเกินไปก็คือเออ รู้แหละว่าลงรองพื้นแต่ก็เป็นผิวนะอะไรอย่างนี้คือออกมาดูแก้มของพี่ลีว่าแบบรูปที่เขาใช้มันจะดูมีความนัวๆอยู่ใต้ผิว แต่ก็จะมีความม่วงๆวิงวิงอยู่ข้างนอกออมก็เลยจะขอลงตัวนี้นะคะ เป็น Brush Cream ของ Bobbi Brown สี Power Pink นะคะ ก็จะจุ่มๆแล้วก็ tap ช่วงนี้ ให้มันมีความชมพูหน่อยๆ แบบหน่อยๆ จริงๆ แล้วก็ตบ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 
아이덴티티까지 모조
เซตแป้งใต้ตาด้วยตัวเดิมนะคะ Urban Decay นี้
리 타이어
ในการ contour หน้านะคะออมจะใช้ตัวนี้นะเป็น Eclipse นะคะ ตัวที่ใช้บ่อยๆเลย เพราะว่ามันออกน้ำตาลเทาเนาะ แล้วก็เกาหลีเนี่ยเขาไม่ได้ contour หน้าแบบเข้ามา เขาจะ contour แบบกรอบๆ บางๆ มีความแบบทำมาได้ๆ ก็จะทำตามพี่ลี่เลย เท่าที่ดูในดั้งเนี่ยเขาจะคอนเออเขาจะ contour มาถึงประมาณตรงนี้ ก็คือไม่ได้ทำให้จมูกเรียวเล็ก ก็คือแบบเน้นทำมา นิดหน่อย มีความโค้งๆด้วยนะในรูป ในส่วนของคิ้วนะคะ ก็จะใช้ตัว Anastasia นี้เลย เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคิ้วพี่ลี่มันจะมีความแบบตรงๆ แต่หัวคิ้วฟูนะบุญบาป อ่ะ มาอ๋อไม่ได้กันคิ้วออกนะคะ ก็จะเขียนแบบให้มันตรงเท่าที่จะตรงได้เนาะ
넌 모르지 아직 못 다 핀 널 위해 쓰여진
แล้วก็เขียนแค่นี้เลยทุกคน แล้วเดี๋ยวออมจะเอาฝุ่นเติมนะคะ ซึ่งฝุ่นเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เป็น Perfect Diary นะคะ
넌 모르지 아직 못 다 핀 널 위해 쓰여진 오래된 사랑
คิ้วตรงก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ จริงๆมันควรจะตรงกว่านี้แหละ ถ้าสมมุติว่ากันออก แต่แบบไม่งั้นเราจะไม่เหลือคิ้วแล้วนะคะ ออมจะปัดคิ้วด้วยตัว Benefit นะจ๊ะ ที่เป็นสีน้ำตาล
내 동전이 웃음 짓게 되길
ในส่วนของตานะคะ ออมจะใช้เป็น palette นี้นะคะของ Anastasia Soft Glam ทู ที่เป็นรุ่นมินินะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นในรูปนะทุกคนเขาจะมีความน้ำตาลไปเอ้ยนะชมพูปลายๆนิดนึง แล้วก็ตรงคนๆเป็นดำๆตรงกลางเป็นทองทองข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวมา มาลองดูกัน ออมจะทาตรงกลางด้วยทองทองก่อนนะคะ แต่ของพี่ลี่มันจะมีความ glitter เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยเอา glitter มาแปะแล้วกัน แล้วก็ใช้สีอันนี้ มา blend นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
The one and only You're my celebrity.
แล้วก็จะใช้อันที่เป็นสีดำทุกคน สีดำอันนี้ เคาะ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 เลย แล้วก็ฝนที่มือหน่อยให้มันเป็นเทาๆ เน้นช่วงขอบขอบ แล้วก็ blend ให้มันเบลอๆหน่อย เพราะว่าออมเห็นว่าเขามีความแบบ เทาๆอ่ะ
잊지 마, 넌 흐린
เราก็จะใช้ไฮไลท์สีโอโปนะคะ ของเบคก้า ที่หัวตา เพราะว่าหัวตาพี่ลี่มีความแบบ พุ่งมาก
어둠 사이
แล้วก็เอาสีน้ำตาลนี้นะคะ นี่ ช่วงตาล่าง แล้วก็ลาก ออกมานิดนึง ยังไข่เนื่องจากว่าที่ออมบอกว่าพี่ลี่เขาจะมี glitter วิงวิงตรงนี้ ทางเราก็นี่นะคะ เอา glitter ของตัว palette นี้นานมากแล้วของ Tarte มาแบบแตะๆให้มันเป็นวิงวิง
왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야. You're my celebrity. 발자국마다 이어진 별자리 그 서투른 걸음이 새겨놓은 이 그림 오롯이 너를 만나러 가는 길 그리로
ขอเติมช่วงนี้นิดนึงด้วยอีกริปสีม่วงนะคะ เพราะว่าเหมือนเห็นในรูปแบบมันจะมีความแบบแวบๆสีแบบม่วงๆชมๆเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยของจริงในส่วนของตา แล้วก็แก้มใช้อันเดิมนะคะ อีกลิปสีม่วง ออมจะปัดช่วงแบบว่าหน้าแก้มนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็จะใช้ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีแบบไอซ์ไอซ์เลยอะ เออช่วงเขาเรียกว่าไง ออมเห็นพี่ลี่ปัดช่วงเนี้ยเดี๋ยวออมจะปัดตามพี่ลี่
가면 돼. 정선을 다
แล้วก็จะลงลิปนะคะ วันนี้จะใช้สองตัวนี้เป็นของโรแมนก่อน แล้วก็จะตามด้วยอีกลิปนะคะ สีเดี๋ยวออมจะขึ้นชื่อสีไว้ให้เนาะ แล้วก็จะตามด้วย gloss เพราะว่าพี่ลี่ทา gloss ฉ่ำมาก
잊지 마 이 오랜
แล้วก็อีกลิปนะคะ จะทาช่วงด้านในปาก
겨울 사이 온틈으로 피울 꽃 하나 보이니 하루
ปากก็คล้ายบุญบาป แล้วก็ขอทากลอสนะคะ เป็นสีอมม่วงๆนิดนึง
뒤 봄이 얼
อุ้ยเหมือนนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผม แล้วก็ใส่ตังหงตังหูใดๆแล้วเดี๋ยวกลับมา finish look กันจ้า
You're my celebrity.
เรียบร้อยนะคะทุกคนบอกเลยว่ายากมาก โดยเฉพาะงานตาคืออันนี้ดูน้อยแต่จริงๆ คือแบบกว่าจะได้ตานี้คือใช้เวลานานมากนะคะ แล้วอย่างหนึ่งในความยากก็คือพี่ลี่สวยมากอะแบบเบ้าหน้าฟ้าประทานในขณะที่ทางเรานั้นแบบ อ่ะโอเค แต่แบบเราก็ try my best จริงๆนะทุกคนคือเต็มที่มากๆ พยายามทำให้เมคอัพมันคลายที่สุดเท่าที่จะคลายได้นะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็สนุกสนานกับคลิปวิดีโอนี้เนาะแล้วก็เออหวังว่าจะแบบได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมน้องสองคนนี้นะคะ ขออนุญาตฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เพราะว่าทางเราชอบจริงๆ ใช้จริง ๆ คือมีการทดลองใช้ก่อนที่จะนำมาพูดแน่นอนนะคะ คืออันนี้คือลูกรักขอ spoil ก็วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ อยากให้ออมทำลุคไหนหรือว่าลองแต่งเป็นใครก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีความสามารถในการทำก็คือเดี๋ยวจะทำนะจ๊ะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ